ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับช่อง PB Finland Channel อยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมนะครับผม Good morning สวัสดีตอนเช้าสุผู้สุคนเลยนะครับผม เพราะว่าเพิ่งตื่นมื้อนี้ ตื่นแต่เช้า อากาศดีนะครับผม บรรยากาศฝนตกร่มรื่นพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวเฮาสิออกไปส่องเบิ่งคุณยายนวล คุณยายทวดนะครับผมว่า เช้านี้เป็นเช้าแรกที่คุณยายสองยายมาเล่นมายามกันว่าเขาสิเฮ็ดอิหยังกันนะครับผม เพราะว่าตื่นขึ้นมาผมก็ตื่นสวยจักหน่อยแน่ ก็เช้าสำหรับข่อยอยู่ แต่ก็สวยสำหรับผู้เฒ่า ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับผมว่าคุณยายนะครับทำอะไรกันอยู่นะฮะ คุณยายเฮ็ดอะไรกันอยู่ แม่ดองมาพ้อกันพี่น้อง มื้อคืนนี้เพิ่นก็โซเลกันดึกดื่นเด้ ผู้เฒ่าเว้ากันจ้วเจ๊จ้วเจ๊จ้วเจ๊พี่น้อง เพิ่นถืกคอกันตั๊ว เพิ่นถืกคอกัน คิดฮอดกันหลาย ยายทวดนี่ยิ้มเปื่อยๆ พอใจหลายพี่น้อง แม่ดองเพิ่นมา เดี๋ยวเราไปดูกันพี่น้อง อยู่หน้าบ้านนะจ๊ะ สองสาวนอน สองสาวนอนพี่น้อง คือเป็นซั่น ทำอะไรยาย นอนกลางวันเหรอ คือบ่นอนข้างในเฮือนดีๆ สาดคือปูเครื่องเดียวนึงน่ะ บ่เจ็บหลังบ่ โอ้ ยายเอาหมอนบ่ เอาหมอนบ่
เอาดีดี
โอ้ย
เอาแซ่บแซ่บ
เดี๋ยวเอาหมอนให้ก่อน สักอัน นี่เด้ นอนอย่างเขามีหมอน อ่ะ
โอ้ย เพิ่นนักกันแล้ว ซื้อปุ๋ยเพิ่น 20 บาท
กูพากันนอนเฝ้าบักอึ
อยู่นี่ละ
อากาศดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ฝนตก
บักอื้อ บักแตง อิหยังก็ ยังบักหอยมื้อนี้ละ
อากาศดีนะวันนี้ฝนตกนะครับ ดูดิ ฝนตกพรำพรำ
ลูกเขาเห็นหน้าแล้ว สีหน้า สีหน้าเนี่ย
ฝนตกพรำพรำไม่มีคนตื่นเลยเหรอ วันนี้ได้อะไรกินข้าวเช้าคุณยาย FC ถาม อะไรนะ
ป่น
ป่นอะไรอ่ะ
ต้มปลา ปลานิล
ต้มปลานิล
ต้มปลานิล ป่นปลานิล
แซ่บบ่
บ่ได้กินน้ำเพิ่นได้ต้มปลา
ยายคือนอนดังปึงเนี่ย
ไอ้ เฮ็ดจั่งใดงับบ่ได้
นี่ก็ได้
งานว่าเอานี่
ไอ้สิเห็นไหมเนาะ อัน 20 บาทเวลาจังซี่เนาะ อันไม่สีสีแล้ววะ ไอ้กูสีบ่ไปอีเจ็บเสียเด้อ
มันก็ลงบ่
อยากได้ตั้งแต่เงิน
นอนเอาบรรยากาศบ่ เอามาอันนี้ลงบ่ ม่านลงบ่
บ่ลงดอกอัน
เหลี่ยมตาอยู่บ่
อันฝนตกสิตายสิบ่เข้ามาสิเปียกว่ะ
พูดอะไรล่ะ
ที่นี่ล่ะ ที่นี่ล่ะ แต่คนปลาปลาปลา
นอนเอาบรรยากาศเนาะ สองสาว สองสาวรุ่นสงครามโลก ป๊าด ยายได้พูดแล้วบ่
ได้แล้ว
ไผไปซื้อให้นี่
อีอัน อีต่อยเอาเงินไปไว้ อีจอยไปเอานี่
เอาไปใส่แล้วนี่
เอาอยู่นั่นแม่ตีผู้เพิ่นขายนี่ล่ะ
ผู้บ่นี่ เอิ้นเขาเอิ้นใบผู้นั่นบ่
ผู้ดำ ใบผู้
ใบพลู เพราะว่ายายนวลเคี้ยวหมาก
เพิ่นว่าอยากได้พลูขาว
พี่น้องบ่เออเฮ็ดหยังกินดีพี่น้อง ให้ของหวานบ่เฮา
ของหวาน
ทำคำนึ่งให้นาริตากินไง ผู้น่ะมันกระตาหนึ่งผู้น่ะ โอ้ยบ่แม่น เหลืออยู่นี่
บักอื้อสิเอาใส่ข้าวกันหนึ่งด้วยนี่ก็ขูดใส่
เฮ็ดหนึ่งมันกินน้ำตาลให้แซ่บเนาะ หนึ่งได้บ่
ก็ได้แล้วเนาะ
จะบอกให้เอาหนึ่งไปกินน้ำตาลไหม ใช้น้ำตาลกินไหม
ไปหนึ่งก็ได้เบิดนั่นล่ะ อันหนึ่งมันก็พอบาน
ยายทำให้ปูสาดให้มันเต็มขานะ
อยากให้มันขี้เย็นเลยนะ
เอาพัดลมบ่
บ่ บ่
ฮะ
พัดลมหยังบ่เอาเด้อ บ่คุณนั่งคุณหญิงไปนั่นเด้
เจ้
เอาซื้อเฮ็ดของหวานกิน
แต่ว่ามันก็เย็นนะพี่น้อง มันฝนตก
กับข้าวก็มีเนาะ
ฝนตกบรรยากาศพุ่น บรรยากาศ รื่นรมย์ อันนี้ตากอะไรเนี่ย ตากบักถั่วบ่ บักถั่วยังก็ถือฝนมันขึ้นล่าบ่ล่ะบ่
โอ้ย มันสิขึ้นได้ยังไงนี่ มันสิแห้ง แม่ต้มก็ไม่ได้กิน ไม่ได้ต้มยังไง ต้มเคี่ยวพอดี ตากแม่นกินเลยนะ
ยามเช้า ปวดกระเซ้าตัวเนาะ ก็แม่ทำเครื่องอีดีมันแหละ
นี่ขนมนี่ดีนะ กินเห็นไปเลย
ขนมอย่างยายมากินแน่ มาซิมแน่ ขอกินแน่
หวานดีดี หวานดีดี เอาแม่ ขนมแม่ยายนวลเนี่ย เอาไม่ได้เวลา เดี๋ยวให้เรากิน เอาให้ร้านก็บ่ได้ให้อุ้มตัวแต่ใกล้ถึงเนาะ
ตกลงผู้ใดเดียวเขาลงบ่ได้เอา
เอาแยกกันแยกซะ
เป็นอย่างนี้เราไม่นอนผู้ใดนอนอยู่สูงสิ 9 6 5 4 3 สี่ดอกหลังกิน มานั้นมันกินมาเต็มนี่มัน 10 โต กดกดเป็นตรงไป โทรหากัน
หอดก็เรามันใจกันไป
โอ้ยนั่นตำ
เอายายเอาขาออกเนี่ย
หน่อย ฮอดบ่เรา ฮอดได้บ่ต้องฮอดที่กันนั่นล่ะ
อืม
แต่ประเทศนอกก็สิฮอดบ่ประเทศไทยนี่ฮอด
เย็นบ่
อืมเย็นธรรมศาสตร์แล้ว
เบิด เออประเทศไทยฮอดเบิดเด้นี่
สอนกันใช้โทรศัพท์บ่นี่
เออ
เออ
สิซื้อให้สิใช้เป็นบ่ล่ะ
เป็นอยู่เป็นอยู่
เอาบอกเพิ่นแล้ว
โอ้ยภาษาอัน ว่างหม่องนี้โทรหม่องนี้เดี๋ยวมื้อนี้จะเข้าไปซื้อให้โทรศัพท์
อืมอืม
เอาสั่งนี่ล่ะ
อืม
หาหก
เออ
600 700นี่ล่ะเอาดีแท้ดีเลย
เออ เออ
เออเดี๋ยวจะ รับอย่างเดียวไว้
รับอย่างเดียว
ร้านโทรหากับเราอย่างเดียว
เออ
โอ้ยอันกดต่ำๆหันนี่ กดต่ำๆของกลางนี่
รับหม่องนี้ ว่างหม่องนี้
กดถึงกลางกดให้มันเป็นเลขศูนย์
อืม
นี่ตัวกลางนี่กด
ยายเคยใส่อยู่แม่นบ่ตะกี้
โอ้ยลืมแล้ว
เป็นระเบิดเลขศูนย์
ตะกี้ก็มีแต่ลักบางเทื่อกับ กดผิดบางเทื่อ
มันมีแต่ลำเนี่ยสิบอกบ่รับดอกโทรไปสิโทร
เออคันผู้เฒ่าบอกสิจื่ออยู่ คัน
ยายทวดละ82 84บ่ แล้วก็โทรเป็นได้พี่น้องกดหมายเลขเป็นพร้อมแต่ว่าเบิ่งในกระดาษดอกแม่นบ่
นั่นเด้อ
บ่แม่นอันหมายเลขแม่จดใส่กระดาษแล้วก็กดนำกระดาษแม่นบ่
เออเอออันชื่อได้กับบ่กด ชื่อได้กับบ่กดแล้วเนาะ
เปิดพัดลมให้คุณยาย
เย็น
นอน
ฝนก็ตกแรงขึ้นแรงขึ้นนะทุกคน
8 7
ยายเคยกดโทรหา191บ่
9 9
เคย
ฮะ
เคย
คือได้โทรไปยัง
อ้าย โทรโลดแล้ว
4 1โอ้ยลูกมันบ่
หลานนี่แหล้ว
ลูกมันกิน้กาวนี่กินมากินกาว
โอ โอ้ย ออกซื้อ
เอาเป็นรอยฟังลูกเขานี่
สมัยก็ตะกี้มันวะ
ตะกี้ตะกี้
เออ
มาเขาก็มาเอาไป
โดนแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็หาเงินได้ก็ให้เงินก็เกลือนี่
โดนแล้ว
โอ้ย
แต่ว่าซื้อหยังกินได้ก็ซื้อมาตัวเนาะ
เอาไปทั้งคุณเอาไปทั้งคุณเลย
ซื้อมาตัว หาเงินได้บ่ให้แม่จะไปซื้อมากินเบิดเอ้ย
ไว้จะบอกขวัญคนเด้อ
เออ
อืม
4 1 4 7
โอ้ แถวได้แถวได้ด้วยนี่
4 เป็นไงนะ
ได้คือว่า
อย่าเว้าพื้นคนเว้าโทรศัพท์
เขากินโจ๊กกันบ่
อืม มันออกทั่วโลกเลย
ได้ นี่นี่น้อยมันเป็น
เออเออเออ
นั่นกลัวเรามันเป็น
เออ เออมันสิเป็นอยู่ดอกมันบ่คือรุ่น
งานนี่ก็เป็นโพดเป็นโพด
มันบ่
ยายโทรหาไผนั่น
รุ่นบ่ก็สิเฮียนอยู่
เออเออ
อืม
เอามาโหลด
โทรหาไผ
จะเฒ่า
เออ
คนละ
ว่านะ
เอา
84 เด้อนี่
ฝนตกบ่
คนที่ฝนตกบ่
โอ้ยฝนตกได้เดือนโอ้ยไปสมุทรเออฝนตกสมุทรสาคร อืม มันอ่อนลงระบบโควิดเดียว
ปากเฮ้ยปากหน่อย
ถ้าสอนจังไดก็สิเฮ็ดตัว
คือเก่า อืม หลายคือเก่า
เจ๊ทอง
สอน
เอาไปดิ
เจ๊ทอง
เจ้าไฟก็ละเทียนเบิดที่
เอาจะเป็นกับโต ลายหนึ่งลายหนึ่งคือ 2 นาที
ไม่ได้บอกเฮงไหนก็ยายไม่ได้บอกเฮงมองไหน ไม่ได้บอกใช้ปากบอก นี่สิบอก
เออ
ปึ๊บแล้วก็ใช้ปากแห้งไหน
เจ้าของก็พักตีกระป๋องเต็ม
เอากดไป
แห้งไหนก็ยายสอนความในแล้วแห้งไหนก็ แห้งไหนก็เมื่อกี้แม่ใส่ไม่ได้บอกแม่ โอ้ยเจ็บท้อง
บ่เข้าก็ได้ดีบ่ฟังก็ได้ดีเห็นพวกเราเนี่ย
ยังก่อนนะ
เอา
มันยังได้ยินมันบ่ ยายลองโทษเราบ่นี่ยายโทษเราบอกเขาเบิ่งนะ
เอาบ่
เฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่งนะยายให้ไปขาเบิ่งแน่ให้แน่
เอาพอ
แบบเมื่อกี้นี่เอาบอกสมมุติบอกน้ำพี่อุ้ย
ฝนตกบ่
ไว้จังซั่นบ่ได้ยิน มันบ่ได้ยินเด้ มันบ่ได้ยิน
เออเฮียนไปจังซี่ล่ะไปจังซี่ใช้ก็บ่
เขาฝนมาตก
โอ้ยเจ็บท้องพี่น้อง เมื่อยหัวละ
ฝนมาตกที่สมุทรสาครน่ะ
เมื่อยหัวแล้วเหนื่อยหัวแล้วนะครับผม
เออบาง
โอเค เดี๋ยวคุณพ่ออาบน้ำเตรียมตัวขึ้นไลฟ์สดคืนนี้ด้วยนะฮะ ไลฟ์สดนาริตาไลฟ์รอบที่ 20พี่น้องเด้อซื้อบัตรจองตั๋วราคา 100 บาทที่เพจซื้อนาริตะทุกซื้อเพจซื้อตั๋วไลฟ์สดนาริตะนั่นแหละพี่น้อง นะจ๊ะโอเคเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ